เจ็บเจ็บ
เจ็บ เจ็บขาหลังไปโชคขาหน้า
คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขา
แค่โทษพี่น้อง
ยังก่อนเขาว่าจะได้เกาะ
ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขานะลูกเอ้ย
เย้ยบอกเป็น
งัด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 
แล้วมึงมั่วอยู่
ยังเชื่อกันอยู่
แล้วก็เขาใกล้แล้ว
อุ้ยตะกี้ปล่อยโสแลนแลนไล่เหรอพี่น้องปล่อยโสแลนเหรียญน้ำกันอยู่นี่
บอลแลนด์เด้บอลไลเลยเหรอหน้าปล่อยสู
โอ้แลนเหรียญฟุตบอลน้ำกันตะกี้อยู่นี่ไหม
เนยเสกนั่นนะลงอ่างดาวเต้นน้อยขาเพิ่นเป็นบาทนั่นน่ะ ไปเบิ่งเขาเดี๋ยวนี้เบิ่งว่าจำเขากับบ่ได้
แต่ก่อน
เขาเป็นบาวจ่อย
พาเด็กน้อยนะครับมาสี่ห้าคนมาลุมสกรรมน้องดาวนะ
เย่เย่ปากกายโยนปากกายโยนปากกายโยน
ภาษาพี่เสือกับปากกาเอ็ดละ
อ๋อหันขึ้นโดนคนอื่นโยนแทนเลยเฮ้ยนอนแล้วนอนเร็วนอนเร็ว
ให้ผู้สิงไปดีกว่าให้ผู้สิงไปมึง
นอนเบิ้ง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 เลยนอนนอนเบิ้งเร็ว
พี่เสือละ
นอนเร็วนอนเร็ว
อ่อนเขาเสย
นอนเร็วนอนเร็ว
ผู้ว่าพี่บัวได้อันนี้คนละ
ดูว่าพี่บัวได้พวงมาไล่หลายอ่อนพี่เสือแล้วเด้อบาดเนี่ย
พวกน่ะไปเจ็บตรงนี้พี่เสือไปเจ็บ
โอ้
เจ็บขาหลังไปโชคขาหน้าโอ้ยคือเนาะดาวเนาะ
พูดอะ
หูเอื้อนมาสั่น
เขาเหรียญนั่นกันประจำเหรียญนั่นกันทุกปี2 ปีพุ่นละวะ
หมูลงหมูลง
2 ปีจะไม่น้อยอ่ะ2 ปีอะเหรียญนั่นกันทุกมือ
ช่วงสุดท้ายนี่เสือเขาก็มีเวลาเลย
อ่อนอ่อนอ่อนพ่อเสือ
สมัยก่อนเพลเลินมาไหนได้โทษน้ำได้เพลเลิน
เอ้ยจ้ะ
โทษน้ำแบบเกาพุ่งเนี่ยเกาพุ่งเนี่ยเกาพุ่งเนี่ยเกาหูเนี่ยเกาพุ่งเขาเนี่ยเกาหูเขาเนี่ย
เออพูดอะไรว่าตีด่าไปวะเออเออเริ่มจะเริ่ม
ลุกแล้วลุกแล้ว
อย่านะอย่านะเขาว่า
จำเลยแล้ว
เออเออเออ
ใส่เสใส่บะวานดินใส่บะลูก
หิวเบิ้งกินเบิ้งหิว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 เบิ้ง
กล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปากกล้วยเข้าปาก
หิวเบิ้งหิวเบิ้งเร็ว
เอ็นดูน้องดาว
เดี๋ยวเอียงล่ะ
ว้าววันนี้มันมีแนวกินได้ไร
บ่กล้าเฮ็ดแห้งเฮ็ดค่อย
คู่จิ้นมาหา
แม่ว่าลูกเบิ้งเลย
ก็
มันเครื่องอยู่น่ะ แต่บุ้งหูมือเสามันติดเป็น
เสาเลยหู
มึงเขาก็เลยบอกว่า
แน่แน่
ๆอ่า
เฮ้ย
ดาวไปงานวันเกิดพี่บัวไหมพี่บัวไหมคะดูต้องดูอาการน้องพรุ่งนี้ก่อนนะครับเพราะวันนี้น้อง
แล้วก็ยัง
ตกรถตกรถ
กี่ครั้งให้รถ
ดูขาน้องก่อนเป็นยังไง
เนี่ยเฮ้ย
อ่า โอ้ยอดยอด
โอ้บักกากับพี่เสือซ้ำ บักกับแม่ตัวคือจังเก่งเถอะ บักกับคนนั้นคือเก่งเถอะ
เอ้ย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 
ตีพี่เสือตีซะเนาะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย่านบ่นั่นหูคือกลาง
บ่ฮู้ว่า
ย่านบ่ล่ะหูคือกลาง
แล้ว
เอ้ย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 
ย่าน
นั่นน่ะนั่นน่ะ
พี่เสือยาพี่เสือ ยา
เขาสอบจะไปกลับมาจากโมงลูก
บ่แม่น
เอาแม่งนี้
มันคำๆนี่
บ่าย 3
แมนประมาณ
ตอนบ่าย 3
ไปเอาหุ่นอ้อยพร้อมปลูกอ้อยดี
ไปเอาไปอ่ะ
แม่น ไปไล่งัวเนาะหูกลางเลย
เจอ
ไล่งัว
ไปอ่ะนะ
ปล่อยคือเก่าเฮานั่นล่ะ
ดาวไล่งัวแม่นบ่
แม่น
พี่ปีนี่งัวไล่วะ
ปีกับไป
บ่ <laughs> พูดถึงงัวยางผ่านหน้าบ้านนะ
พี่นะพี่ปี 7 โมงเช้า
จ้าโอ้ยว่าแต่สิบ่บอกลูกไผ่
บอกถ้าได้บอกเบอร์หนึ่ง บอกเบอร์เลี้ยวเรียนว่าบ้านนี้ที่
บอกเริ่มหรอ
บอกแล้ว เริ่มบอกแล้ว
หันตูดโชว์แล้วหันตูดโชว์แล้ว
เด็กแก่งที่ป้ายไปครับ
เขาว่าโดนพิกาจูไหมครับอ่ะ
เดี๋ยวใส่ป้าตัวไปซอยดอก
ก็ยังว่าดี
ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว
บ่ออก
ถอยหลังมาแล้ว
บิกาจูออกหนาเล็กบาดแท้บิกาจูเป็นน้อง
ถอยหลังมาแล้ว
ช่องเอเลเฟนไทยแลนด์อ่ะมีให้เลยครับมีแต่น้องดาวเลยนะครับเบิดมือเวียนพี่น้องมีแต่น้องดาว ไปเขาปลา ไปเล่นกันแท่หน้า มีแต่ดาว มีแต่สร้างครับ
อืมเขาฟังเสียงอยู่ดิ
ทะเบียนตาเลินแล้วพ่อสิงนาน
นั่น
83 8006บ่
8006
เข้ากันกับผู้สิงครับเนาะอุ๊บ
อืมบ่แม่น
พี่บัว ชอบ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 แม่
406มีตัวใดนี่ล่ะ
มีโชคมีโชค
เพราะว่าช่วงงานช้างไง
838406เออแม่นถึกแล้ว838406แม่น แม่น
806มันคนสามคนไปใส่โจ้
เลขก็มาเขาว่า
มาหมด
เลขก็มาพี่น้องเลขก็มา
วะวะ
ย่านย่านย่าน
806มันทะเบียนรถคันขาว
กลัวนะครับ
หายะหายะหายะ
รถคันขาว5008
หายวะหายวะ
อย่าลืมน้องมินนี่อ๋อไปบอกแล้วครับผมน้องมินนี่ไปบอกแล้วนะครับ เมื่อเช้า
น้องไม่หนีคนจะเลี้ยงบ่พ่อเห็นบ่
แม่
แม่น
คนนั้นแหละบอกให้ เลขต้องมาเพราะว่า ยังไม่ทันได้กลับหอดบ้านเลยพี่น้อง
หมู่เจ้านี่ฮู้จักซื้อสร้างมื้อแล้วเนาะหมู่เจ้าไปทายหลาย ฮู้จักไผดอกก็ฮู้จักแต่เดอะแก๊ง
ซุมื้อบ่ฮู้เด้ซุมื้อนี้บ่ฮู้แล้ว
โอ้เจ้าบอกว่ามัน
หลายครับ
เสมอนี่พวกมึงตัว FC
หลายครับ
ที่ทำมาสั่งหน้าไปไม่รู้สักตัว
ซุมื้อหลายครับ
เอาหมดรู้พญานุ่มเสกกันยาวไปก่อนนั่นบ่เอาก็พูดจัก
อะไรพี่เล็ก เรียกบ่อยู่เนาะ
พี่เล็กลุงเหมาบ่อยู่
ไปวัดสมาน
พี่เล็กลุงเหมาทับไทย
อันพ่อใหญ่บุญพ่อใหญ่เหมา FC ว่าเปิดถึกเลขคัก FC น้องดาวไปถล่มพ่อใหญ่เหมาอยู่พุ่น
อืม
ไปหาพ่อใหญ่เหมาอยู่พุ่นมื้อ
เพราะว่า
มันอยู่ไกลเนาะ
FC อยู่สาวเศร้าหลายนี่
เพิ่นว่า
เราไปเฮ็ดหยัง
พ่อบุญธรรมมี FC น้องดาวไปเยอะเลยว่าซั่น
วัดสมานนะงานใหญ่ได้วัดสมาน
โอ้ยน้องเราก็อยู่เนาะน้องก็อยู่น้องเราก็อยู่
ฮะ
เอาไปตัวเดียวเด้
แม่นบ่ไปตัวเดียวติ
เพิ่งเข้ามาดาวเป็นไรคะ
ไปตัวเดียว
ตกรถ
ดาว
ไอ้
แต่ว่า
มี
สำนีเอา
ขึ้นรถผิดท่าครับ
คลิปบ่
ฮะ
มีคลิปบ่
มีคลิปแล้วเนาะ
นี่เหรอ
คลิปล่าสุดเลยบ่
คลิปว่าตามดาวกลับบ้าน
อ๋อตามดาวกลับบ้าน
ชื่อคลิปว่าตามดาวกลับบ้าน
ดูคลิปได้นะครับตามดาวกลับบ้าน
เป็นคอมเมนต์กันได้หรอ
อืม
เข้าไปคอมเมนต์กัน
ก็เสือบอกคุณดูคอมเมนต์ก่อน
เดี๋ยวสิไปซอยกัน
เดี๋ยว
ไม่ใช่เลย
ซอย FC ถล่มตะเลิ่งติ
ไม่ไปเอา รถใหม่เขาไปทำน่ะเดี๋ยวไปคอมเมนต์อยู่
เอาไปเฮ็ดอันนั้นเด้อ ไปเฮ็ดอันไฮดรอลิกเด้ออย่าเฮ็ดโตแบบน้องดาวเด้อ
เฮ็ดลิฟต์เสือพี่บอกแล้วคุณต้องทำลิฟต์แล้ว คุณต้องทำลิฟต์เลยเนี่ย
ไม่ต้องทำเดี๋ยวลุงทำก่อน
คุณต้องทำลิฟต์
เออ
ไม่ต้องทำเสือคุณที่เสือไม่ต้องทำ
เจ้าเจ้าตกแค่นึงแม่เจ้าบ่ยอมหรอกไอ้เบิ่งนะ
<laughs>
ทำลิฟต์นะฮะ ทำลิฟต์ที่ปลอดภัย
พอสิมเขาเข้าไปเบิ่งเด้เขาว่าป๊าดรถอัน
ขึ้นปุ๊บตกเลยบ่
ขึ้นปุ๊บตกเลย
พี่เสือแม่คืองามแท้
แมน
ขึ้นปุ๊บตกเลย
เขาว่าเขาสะออนรถ
ลุงว่าติดตามเป็นคลิปอยู่
ขาหลังครับโดนบริเวณหัวเข่าเนาะ
เงาดิ
หัวเข่าขาหลัง
แม่น
แมนครับ
ถอยหลังมาแล้วถอยหลังมาแล้ว
โดน
ฮะ
โอ้ย่างหนี
บ่ให้จับยังว่าบ่อยากให้จับ
เออเสียวเสียว
โอ้ยขาฉีกกัน
ยังเสียวอยู่เนาะ
เออก็จังซั่น
เอ้า
แล้วมันลงกระแทกแห้งคนอ้วนน้ำปลายามันเก็บ
แม่นแม่นลูกคอยลูกคอย
ลูก
<laughs> ลูกข่อยลูกข่อยแต่ว่าผัวเพิ่นนั่นตกเข้ามาอยู่
พ่อนั่นนั่งเทิงข้อสั่งหัวลูกเสยแล้วเบิ่งลูกเสย
เออ ตกเข้ามาเด้ไปบ่อันบ่ทันเป็น
ขึ้นรอบสองสิตกอีกได้นั่นโตะสิพาเดียงอีกได้นั่นรอบสอง
โคมันเหยียบไป
คนตายแล้วคนหนึ่ง
ไปคอมเมนต์กัน
<laughs> เออคอมเมนต์ก่อนปะนะ
ต้องรีบแลก
อืม
FC บ่ยอมมาสิ
อืม
ดาวไว้ดาว โตกับบักง่ายเลยค่ะนี่เนาะ
เออน้ำหนักนั่นน่ะไปกระแทกลงขาหลังนั่นน่ะตึก
นักก็พี่เลย
ป๊าด อยู่ต่อหน้ากันแหม คือบ่โยนหยังเลย คือมาฮู้แท้
ตอนมาสั่งห่างมันบ่ตอนเนี้ย
13 นาฬิกา
มาสั่งห่างมัน
เฮ้ยเฮ้ย
มือเฮาขึ้นไปอัน
โอ้โอ้อยากขี่รถนำ อยากนั่งซ้อนท้าย
แม่ไอราดา
ดาวดาว
แม่ไอราดารับขวัญน้องดาวครับผม 1,000 คะแนนครับผม
โอ้
โอ
ขอบคุณค่ะ
้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ1,000 คะแนนให้มาถึงบ้านดาวเด้ออย่ามาถึงกระเป๋านี้เด้อ อย่าให้ถึงกระเป๋านี้เด้อ อาการคิว คิว ตอนนี้หยอกหลานเล่นนะครับหยอกหลานเล่นนะครับ
มีเงินสดไหม
มาหาใจมาหาพันเลยออกดอก
พี่ก็สุด
มีการยืมก้อนอีก
อีหยังเกาะมาจังไดเกาะ เออ
เอามายืมก่อน
โอ้จับจะยืมก่อย
เออเออ
แมน
เจ้ามึงนะเบียร์นี่แม่คน้เตะกันแล้วถึงเมีย
โอ ย
อีหยังเกาะเข้ามาอีหยังเกาะ
ได้ยินบ่อยเลิน
ฮะ
มี1,000บ่ข่อยยืมก่อนแน่
เวลาเกาะ
มี1,000บ่ข่อยยืมก่อนแน่
อันขอยืมอีหยังเกาะเขาก็ว่าอีหยังเกาะยืมอัดยายบ่ยืมอัดยายซื้อของยายเออ
ยืมข่อยใส่หนี้ข่อยตัวนี้ เออ
เอานี่ฝ่าย
อันโอ้ยผู้ลางคนเพิ่นก็นั่งเบิ่งคลิปเก่าอยู่ค่ะนั่น
ตอนนี้ต้นยางตัวบางคืนนั่น
เพิ่นสิไปคอมเมนต์แห่งเพิ่นว่า
ช่วงนี้คือมีแต่ถึงแต่ช่วงนี้
<laughs>
ดาวเขาเต้นมาลูกดาว
เนาะ
คอนเทนต์ให้พอคลิป
ดาวเฮ็ดคอนเทนต์เออดาวเพิ่นก็เลยหาคอนเทนต์ว่าซั่นเถาะ
ดาวสิตกรถให้เบิ่งเด้อพอว่าซั่นว่า
ดังพุ่งเลยบัดนี้
ดังบักคักเลยบาด
เสือเสือเสือ
ให้พี่เสือไปผูกเอานี่เอา
เจ้าจะห่างข่อยได้เจ้า
เจ้า
เจ้าอย่าห่างข่อยเด้อ
ข่อยจะห่างข่อยเด้อ
เอานี่แม่
อ้า
มาเลิ่นนี่แม่
มาเด้อมาเด้อ
เออ
เดี๋ยวน้องดาวก็พี่น้อง
ครับอันแมรี่เขาปลูกอันพี่บัวสัก2-3 พันเนาะปลอบใจอันพี่เสือก็จะปลูกแค่พันเดียว
เดี๋ยวผูกเดี๋ยวผูกมื้ออื่น
โอ้มืออื่นมือ
โอ้ย
อ่ะพวกมาไล่พี่บัวดีกว่าเนาะลูกเนาะมันก็ได้หลาย
มันจะค่อยได้หลาย
เอ้ยหมดปีกหมดปีก
บึง2,000คนไหมคู่จริงคู่ดีไหม
ยังก่อน
คนบึง2,300เนาะ
มาเบิ่งมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งพอเพิ่นสิมาผูกแขนลูกชายเพิ่นโอ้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 แข้งหูให้เลย
ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขา
แค่เขาพี่น้อง
ยังก่อนเขาว่าจะได้เกาะ
ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาเด้อลูกเอ้ย
เย้ยบอกเป็นสนะ
ไอ้ยะซื้อมือนี่เขาหุ่นนะ
เดี๋ยวจะมารีบขึ้นมาลูก
การกู้สิงคือวันก็เก่าอัน
โอ้ย เขาได้ยาดี เขาได้ยาดี เขากินข้าวแซ่บอุ้ยอุ้ยคำคำ
ดึงออกนะ
ไอ้ดึงไม่พอสิลูก
เออ
ดึงไม่พอว่ะ
อันมันอันอิหยังนอมันอยู่ข้างหลังว่าสันว่า
เดี๋ยวออกมา
เออ เอาเอาเอา
ตัวไหนตัวนี้
อยู่หมองใด
ไหนตัวไหนเอาเก็บไม่พอว่ะ
เนี่ย
ห้อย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 เอา
พอหน่อยพอหน่อย
เก็บไม่พอเก็บมาเออมามึงเอาไม่พอมึงใส่ถุงมึงเก็บมาพี่เอาใส่ถุงเออใส่ถุงเออมาเด้อผมบักหลาเด้อ
มาอยู่ในถุงอีก
ไอ้มาอยู่ในถุงที่พอเด้อลูกเด้อ
เอิ้นเอิ้น
ว่าทุกเพลงเล่นบ่หอดข่อยคืออะไร
โอ้โหคนดู2,500
โอ้ย
เรียกว่าย้อนวันวาน
ก็ได้เวลาเขาเปิดแล้วมาดูอะไร
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
มือหลังสิพาพี่เสือขึ้นไปปล่อยหม่องเก่าหม่องดิน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก ๆ นะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ก็หนึ่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า
ใส่คือเก่าเลย
ไปเล็กเล็กที่เก่าอะนะ
คือเก่า